พูดถึงคนเบื่ออาหารเนาะ ต้องเอาแมวหรือว่าเอาสัตว์เลี้ยงเป็นหลัก เป็นกำลังใจสำหรับคนที่เบื่ออาหารกินอาหารหรือว่ากินอะไรที่มันซ้ำๆซากๆเราต้องคำนึงไว้อย่างหนึ่งว่า เรากินเพื่ออะไร กินเพื่ออยู่หรือว่าอยู่เพื่อกิน นี่เลยออสตินเขาบอกว่าเขากินเพื่ออยู่ เขาไม่ได้อยู่เพื่อกินนะ เขาก็จะกินอาหารเมนูซ้ำๆนั่นแหละ ไม่เบื่อเลยแม่
Andra plats senast var ju ett rejält fall framåt för hans del. Men den lilla ledningen hade
ไม่เบื่อ ดูอาการไม่เบื่อ ดูหน้า <laughs> ดูหน้า ดูหน้าไม่เบื่อเลย กินแต่เมนูซ้ำๆเดิมๆทุกวัน ก็อาหารแมวเนาะจะให้มีอะไร เราซื้ออะไรมาให้กินเขาก็ต้องกิน เนาะออสติน ว่าไหม ออสติน รออะไรอ่ะ รออะไรคะ รอว่าเมื่อไหร่จะมีอาหารตกลงมาใส่ถ้วย ออสติน ฮัลโหล ออสติน จะได้กินไหมเนาะวันเนี้ย จะได้กินไหมเนาะวันเนี้ย กีฬาไม่เสร็จแต่กีฬาไม่จบจะได้กินไหมเนาะวันเนี้ย วันนี้เขามีแข่งสกีด้วย ออสติน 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 กระดิกหางใหญ่เลย <laughs> จะกินอะไรวันนี้ กินอะไรคะ ไม่ได้กินอะไรคะคุณอ้วน คุณอ้วน <laughs> นอนดูถ้วยเปล่าไปก่อน <laughs> นอนดูถ้วยเปล่าไปก่อน โอ้ย งานการก็ไม่ทำ มีแต่มานั่งรอนอนรอเนี่ยนะ นั่งนอนนอนรอกินเนี่ยนะ เป็นอะไรสบายแท้แมวเนี่ย มีอาหารก็อาหารเดิมๆ มีอาหารเม็ด มีอาหาร อาหารเขาเรียกอะไร อาหารสดเนาะ มีเนื้อไก่ แล้วก็มีเนื้อปลา ก็กินอยู่อย่างนี้แหละ ประมาณนี้แหละ แต่อาหารเม็ดแล้วแต่ มีหลายรส มีหลายรสชาติ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเบื่ออาหารนะครับ จากออสตินสุดหล่อประจำบ้าน